มาต่อกันที่เรื่องของทรัพยากรท้องถิ่นที่ถือว่ามีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์และที่สำคัญคือสามารถที่จะไปต่อยอดทางเศรษฐกิจได้นะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมที่จะจัดประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่นในระดับภูมิภาค นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและรองศาสตราจารย์ดร.ชาตรีมณีโกศลรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วมแถลงเตรียมจัดการประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นในระดับภูมิภาคครั้งที่ 7 ระหว่างวันที่ 21-25 พฤศจิกายนที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งงานดังกล่าวนะคะจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในงานอนุรักษ์ทรัพยากรของประเทศตลอดจนให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนได้เรียนรู้ความหลากหลายทางทรัพยากรชาติก่อให้เกิดการอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนค่ะในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ
กิจกรรมในงานก็จะประกอบด้วยการประชุมวิชาการนะครับงานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนการจัดแสดงนิทรรศการนำเสนอเรื่องเมี่ยงหมากรักลานซึ่งเป็นเรื่องราวของการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากพืชพันธุ์ไม้ท้องถิ่นการแสดงนิทรรศการอพสท.ของสวนจิตรลดารวมถึงมหาวิทยาลัยโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆที่ร่วมสนองพระราชดำรินอกจากนี้ยังมีการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมพื้นบ้านการออกร้านจำหน่ายอาหารและสินค้าพื้นบ้าน งานนี้ครับเขาคาดว่าจะมีผู้มาร่วมงานกว่า 20,000 คนตลอด 5 วันของการจัดงานครับก็คือ 21-25 นะ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ ค่ะ
พฤศจิกายน
21-25 ก็คือกลางเดือนนี้
ครับ
ค่ะ
ก็
จัดขึ้นงานใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับก็ใครที่สนใจก็ไปชมกันได้ที่หอประชุมทีปังกรรัศ